เป็นเรื่องของการตอบสนองต่อสิ่งเร้าของพืชนะครับ การตอบสนองต่อสิ่งเร้าของพืช โอเคนะครับ Plant responsibility นะครับ การตอบสนอง ต่อสิ่งเร้าของ พืชนะครับ โอเคเรามาดูภาพใหญ่ก่อนนะครับ ภาพใหญ่ของการตอบสนองพืชก็คือ มันจะตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมใช่ไหมครับ อันหนึ่งสิ่งแวดล้อมนะครับ อันที่สองคือ สภาวะเครียด นะครับ สภาวะเครียด stress response นะครับ สภาวะเครียดก็คือ สภาวะที่มัน ไม่เหมาะ ต่อการดำรงชีวิตของมันนะครับ โอเคนะครับมันก็จะมีการตอบสนองออกมาเดี๋ยวเรามาดูทีละส่วนครับเช่น การตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมเช่นอะไรบ้าง พวก abiotic ก็คืออะไรครับ abiotic สิ่งไม่มีชีวิตนะครับ สิ่งไม่มีชีวิต มีอะไรบ้าง เช่นรังสี UV อุณหภูมิใช่ไหมครับความเค็มของดิน น้ำแห้งขาดน้ำว่าไปเป็นต้นเป็นต้นนะ ยกตัวอย่างเฉย สิ่งไม่มีชีวิต ถ้าสิ่งแวดล้อมที่มีชีวิตเหรอเช่นอะไร เช่นพวกแมลงเชื้อโรค ต่างๆเป็นต้นนะครับ พวกสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นต่างๆที่มีผลกระทบต่อมัน เรียกว่า ผลกระทบของสิ่งมีชีวิตต่อพืชนะครับเช่นแมลงกินใบพืชใช่ไหมครับแมลงเป็นสิ่งมีชีวิต นี่คือสิ่งแวดล้อมเหมือนกันนะครับ ต่อมาเช่นถ้าสิ่งไม่มีชีวิตล่ะเช่นอะไร อันนี้เอาที่เช่น stress response เช่นนะครับ การสร้าง สารพิษขึ้นมาป้องกัน นะครับการตอบสนอง การสร้างสารพิษขึ้นมาป้องกันแมลงพวกเราเคยได้ยินคำฝ้ายไหมครับ ฝ้าย BT แต่นี้แต่ว่ามันการตัดแต่งมันเป็นการตัดแต่งพันธุกรรม เช่นอะไรอ่ะเช่นต้นมะข้าวมะแกงลิง มีแมลงไปเกาะเกิดอะไรขึ้นเข้าไปในถุง ฝามันก็ปิดใช่ไหม ไม่ให้แมลงออกไปนอกถุงจากนั้นมันก็หลั่งเอนไซม์ออกมาย่อยแมลงเป็นอาหารอย่างเงี้ยเป็นการตอบสนอง ทันนะครับ เป็นต้นอันนี้ตัวอย่างนะครับ ทีนี้ มาดูลงรายละเอียดครับ การตอบสนองรูปแบบการตอบสนองของพืชต่อสิ่งเร้าเนี่ยมันจะแบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่ๆนะครับก็คือ tropism กับ nastic tropism กับ nastic อันนี้ก็สอบออกบ่อยนะครับ tropism ก็คือการตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอก ต่อ สิ่งเร้า ภายนอก นะครับ เช่นอะไรบ้างเรามาดู phototropism ต่อแสงใช่ไหม ไอ้นี่แสง นะครับ เช่น พวกเรารู้จักต้นก้ามปูไหม บ้านเราเรียกกันต้นอะไรอะ ต้นสำสาใช่ไหม เวลาแดด ตอนเช้ามันก็ใบมันก็จะกางออก เวลาตอนเย็นใบมันก็ จะหุบเข้าพับเข้า อันนี้ phototropism มีอะไรอีกไหมเช่น ดอกทานตะวัน มันจะหันเข้าหาแสงตลอดใช่ไหมครับตอบสนองต่อแสง แต่ว่าเป็นการทำงานของ ฮอร์โมน นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที เป็นต้นอันนั้นเป็นต้น ต่อมา gravitropism อันนี้เป็นการตอบสนองต่อแรงโน้มถ่วงครับ อันนี้แรงโน้มถ่วง แรง G ครับ แรงโน้มถ่วง เช่นรากพืช มันจะ เจริญลงไปในทิศทางเดียวกับแรงโน้มถ่วงใช่ไหมครับ อันนี้นะครับเพิ่มเติมนิดนึง ถ้า ตอบสนอง ในทิศทาง เดียวกันกับสิ่งเร้า กับสิ่งเร้า จะเรียกว่า positive นะครับถ้าทิศทางเดียวกันเช่น ราก เจริญในทิศทางเดียวกันกับแรงโน้มถ่วงใช่ไหมครับมันจะลงข้างล่างทิศทางเดียวกับแรงโน้มถ่วงที่ดึงลง นะครับ เราจะเรียกว่า positive gravitropism มันจะเอา positive ไปวางข้างหน้าชื่อของสิ่งเร้า เข้าใจนะครับ เช่นดอกทานตะวันหันไปหาแสงเนี้ย ก็เรียก positive phototropism ทิศทางของดอกนะครับแต่ฮอร์โมนเนี่ยตรงข้ามเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ แต่ถ้าหากว่าตรงข้ามกันล่ะ ทิศทางตรงข้าม กับสิ่งเร้าจะเรียกว่า negative negative เป็นลบนั่นเองนะ ลบคือตรงข้าม positive บวกคือ ทิศทางเดียวกันนะครับ คราวนี้เข้าใจนะครับ เพราะ gravitropism แรงโน้มถ่วง thigmotropism การสัมผัสครับ การสัมผัส การสัมผัส thigmotropism นะครับ ต่อมา ตามชื่อเคมูก็ สารเคมี hydro คืออะไร hydro คือน้ำครับ hydrotropism hydro คือน้ำ นะครับ thermo อุณหภูมิ นะครับ อันนี้เรียก tropism นะครับ สังเกตถ้าชื่อภาษาอังกฤษมันจะมี tropism ตามท้ายทุกอันเลยครับ เห็นไหมครับ นี่คือการตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอก ทำให้พืชมันมีการ รับรู้แล้วก็ตอบสนองต่อสิ่งนั้นๆนะครับรูปแบบตอบสนองก็จะเหมือนและต่างกันไปเช่น การเกาะพอเราเห็นเถาวัลย์เลื้อยขึ้นบนกิ่งไม้ไหมครับ อันนั้นเป็นการตอบสนองต่อ การสัมผัส เวลาตรงที่มันเป็นคล้ายๆกับ อะไรอะ เดือยหรือระยางที่มันยื่นออกมา มันไปสัมผัสโดนกิ่งไม้มันก็จะเกิดการหมุนใช่ไหมครับเกาะเอาไว้เป็นมือจับ อันนั้นเป็น thigmotropism เป็นการตอบสนองต่อการสัมผัส โอเคไหมครับ อะไรอีกที่ชัดตัวอย่างที่เราเห็นบ่อยๆไมยราบ รู้จักต้นไมยราบไหมเคยเล่นไหมตอนเป็นเด็กๆอ่ะ เราเอาไม้ไปจิ้มมันใช่ไหมจิ้มใบอ่ะใบมันก็จะหุบเข้าใช่ไหมครับ โอเคเนาะ ครับ ต่อมาครับ ดู nastic นะครับอันนี้ จะเป็นการตอบสนองเป็นการเขาเรียกอะไรอ่ะ เอาง่ายๆเอา nastic เกิดขึ้นเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของแรงดันติ่งนะครับ รู้จักแรงดันติ่งไหม เปลี่ยนแปลง ของ แรงดันติ่ง ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรวะ nastic เดี๋ยวอาจารย์ขอดูแป๊บอาจารย์ลืม nastic แป๊บนึงครับ มีภาษาไทยไหมไม่แน่ใจเดี๋ยวเช็คแป๊บครับกันพลาด คิดว่าไม่มีนะแต่ว่าขอเช็คก่อน คิดว่าไม่มีนะครับ สมองบวมแล้ววันนี้ ไม่มีเขาเรียก nastic เหมือนกัน แต่ความหมายเพิ่มเติม nastic มันน่าจะมีอีกอันหนึ่งก็คือ ทิศทางไม่สัมพันธ์กันกับสิ่งเร้าครับ โดย ทิศทางการ ตอบสนอง ไม่ สัมพันธ์กับ สิ่งเร้า นะครับ ไม่สัมพันธ์ keyword ของ nastic คือเนี้ย ไม่สัมพันธ์กับสิ่งเร้านะครับ เช่นการหุบและบานของดอกไม้อย่างเงี้ยของดอกบัวอย่างเงี้ย ทิศทางของสิ่งเร้าคืออะไร สิ่งเร้าคืออะไร แสง ใช่ไหมเพราะว่าดอกบัวมันหันหาแสงไหม ไม่มันอยู่ท่าเดิมมันก็อยู่ดอกมันก็บานเหมือนเดิมถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าไม่มีแสงมันก็จะ หุบเข้าใช่ไหมครับมีแสงก็จะกางออก มีอะไรไหม การกินแมลงของพวกพืชตระกูลไมยราบ ก็ได้ นะครับประมาณนั้นนะ โอเคแล้วมันคือ keyword อยู่ที่ ทิศทางการตอบสนองไม่สัมพันธ์กับสิ่งเร้านั่นเองนะครับ โอเค ต่อมาครับ ตัวอย่างอันนี้พูดไปแล้วเมื่อกี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก นะครับ อันนี้เพิ่มเติม ถ้าเป็น tropics นะครับก็จะเป็น ถ้าเป็น tropic จะเป็น direct direct คือทิศทางเดียวกัน ทิศทางเดียวกับสิ่งเร้าถ้า nastic ก็ เมื่อกี้พูดไปแล้ว ไม่สัมพันธ์กันนะครับ nastic ไม่สัมพันธ์ tropic สัมพันธ์กันทิศทางนะครับ อันอื่นมีอีกไหม ถ้าเป็น tropic เกี่ยวกับการแบ่งเซลล์ นะครับ อันนี้พูดถึงการเปลี่ยนแปลงของแรงดันเต่งเมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับ nastic ชื่อเมื่อกี้พูดไปแล้ว tropism สอนมาแล้ว nastic สอนมาแล้วนะครับ เพราะนั่นคือ tropic กับ tropism มันคือ ชื่ออันเดียวกันนะครับ แต่บางครั้งเขาเรียก tropic movement มีอะไรอีกไหมดูก่อน อันนี้เกิด immediate อันนี้เกิด slow อันนี้เกิดเร็วอ่ะพูดง่าย เกิดเร็ว อันนี้เกิดช้า กระบวนการมันเกิดช้านั่นเองนะครับ ตัวอย่างเมื่อกี้ ยกตัวอย่างมาแล้วเช่นการหุบการ floating การหุบการพันของใบเนี่ยเป็นต้นครับ การเปิดปิดของปากใบ ประมาณนี้นะครับ พวกนี้ก็พูดไปแล้วนะครับ โอเค นั่นคือการตอบสนองโดยภาพรวมนะครับเป็น tropism กับ nastic โอเคนะครับ ต่อมาเรื่องฮอร์โมนพืชครับ เราก็จะจบม.5 เทอม1นะครับเนื้อหาม.5 เทอม1เหลือเรื่องฮอร์โมนพืชเรื่องเดียวนะครับ สัปดาห์หน้าจะเรียนของม.5 เทอม2ครับเรื่องระบบอวัยวะของสัตว์ของสิ่งมีชีวิตนะครับ เดี๋ยวส่งเอกสารให้เรียนเสร็จ มาดูครับฮอร์โมนพืชทีนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนขึ้นฮอร์โมนพืชอาจารย์ ทบทวนอาจารย์ยกตัวอย่างนี้ฟังนิดนึงเผื่อข้อสอบมันออกซึ่งมันชอบออกนะครับเรื่องการโค้งงอของยอด สมมุติ อันนี้ยอดพืช นะครับ สมมุติถ้าแสงอยู่ฝั่งนี้ ยอดพืชปกติมันจะหันไปทางไหนครับ หันไปทางแสงถูกไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นลักษณะแบบนี้ ประเด็นคือเพราะอะไร ถ้าแสงอยู่ฝั่งสิถ้าแสงอยู่ฝั่งขวานะ มันก็จะเปลี่ยนแปลงโดยการหันยอดไปหาด้านแสงเพราะอะไรครับในความรู้เพิ่มเติมนะครับข้อสอบออกบ่อย เพราะในบริเวณยอดพืชจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่ง สีเขียวๆเนี่ยปกติมันจะอยู่ด้านล่างเวลาแสง นะครับแต่พอมีแสงปุ๊บมันจะวิ่งมาฝั่งตรงข้ามฮอร์โมนนี้เรียกว่า ออกซิน อันนี้ความรู้เพิ่มเติมให้เรานะครับ ออกซินมันจะมีคุณสมบัติหนีแสงครับ จะหนีแสง แล้วก็ กระตุ้น การแบ่งเซลล์ นะครับและ การยืดตัว ของเซลล์นะครับ ทันไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าฮอร์โมนนี้ไปอยู่ฝั่งไหนฝั่งนั้นจะมีเซลล์มันจะยืดตัวมากขึ้นมากกว่าด้านที่ไม่มี เซลล์ก็จะเกิดแบ่งตัวมากกว่าด้านที่ไม่มี พันด้านที่มากมันก็จะ ยาวขึ้นใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับมันก็จะทำให้มันโค้งงอ ไปหาแสง เพราะออกซินมีคุณสมบัติหนีแสงหนีแสงก็คือไม่ชอบแสงนั่นเองนะครับ ตรงนี้เข้าใจไหมครับ พอไปอยู่ฝั่งไหนฝั่งนั้นจะแบ่งเซลล์มากขึ้นเซลล์ก็จะมีจำนวนมากขึ้นแล้วเซลล์ก็จะยืดตัวออกทำให้ด้านที่มันมีออกซินเนี่ย มันโค้งมี ส่วนโค้งมากกว่าด้านที่ไม่มีมันก็เลยงอ นั่นเอง เนาะ โอเคอันนี้เพิ่มเติมให้นะครับ ต่อไป ฮอร์โมนพืชทีนี้ นะครับ ฮอร์โมนพืชมีอยู่1 2 3 4 5นะครับมี5ตัว อาจารย์จะแปลให้ฟังก่อนนะเผื่อคนไม่อ่านอาจจะไม่เข้าใจ germination แปลว่าการงอก ครับ growth to มาที่ก็คือการเจริญเติบโต flowering การออกดอก อันนี้การเจริญของผล อันนี้ เขาเรียกอะไรอ่ะ การร่วงของใบ นะครับ abscission การร่วงของใบ seed dormancy การระยะพักการพักตัวของเมล็ด การพักตัวของเมล็ดนะครับ เขาจะถามประเด็นเหล่านี้ เกี่ยวกับพืชเวลาไปสอบนะครับ การงอกของเมล็ด การเจริญเติบโตของพืช การงอกของดอก การเจริญของผล การร่วงของใบ แล้วก็การพักตัวของเมล็ดนะครับ5ประเด็น6ประเด็นนี้ ที่มาดูว่าฮอร์โมนแต่ละชนิดก็จะมีผล นะครับไม่เหมือนกัน อันแรกก่อนครับ อันนี้อ่านว่า จิบเบอเรลลินครับ ชื่อย่อคือ GA อันนี้สอนมาแล้วเรื่อง germination นะครับ เรื่องการงอกของเมล็ด GA น้ำเข้าไปกระตุ้น GA ให้ไปกระตุ้นกระบวนการ DNA เปลี่ยนเป็น RNA RNA ก็จะเปลี่ยนไปเป็น กรดอะมิโน เป็นโปรตีน เป็นเอนไซม์ไปย่อยในเอนโดสเปิร์มไปทวนนะครับ อาจารย์เข้าไปดูมีคนไปดูแค่10กว่าคนแสดงว่าไม่ทวนเลยนะครับ น่าเสียดายมาก เพราะมันยอดวิวมันดูได้ครับว่าใครดูไม่ดูนะครับ น่าเสียดาย มีโอกาสได้เรียนก็ต้องทำให้มันเต็มที่เสียดายเวลานะครับ3 ปีแป๊บเดียวนะบอกไว้ก่อนม.4 อ่ะ เดี๋ยวก็ม.6 แล้วนะครับม.5 ตอนนี้ก็เหลือปีเดียว จบแล้วเนี่ยจะทำอะไรกินต่อไปนะครับ ตั้งใจเยอะๆครับ จิบเบอเรลลินเล่นการงอกของเมล็ดตามช่องใช่ไหมครับ มีผลอยู่4อย่างนี้ เข้าใจเนาะ ส่วนใหญ่ที่เขาเอามาทดลองนะครับปัจจุบันที่เขาเอามาทำโครงงานบ่อยจิบเบอเรลลินจะพบมากใน น้ำของมะพร้าว อันนั้นเป็นเอนโดสเปิร์มลักษณะของเหลวของในมะพร้าวนะครับน้ำมะพร้าวอ่ะ อันนั้นมันจะมีจิบเบอเรลลินเยอะก็จะไปแช่เมล็ดเพื่อเร่งการงอกของเมล็ดเข้าใจไหมครับ โอเค อันนี้อ่านว่าอันที่สอง ออกซิน ออกซินมีผลกับการเจริญเติบโต การออกดอก การเจริญของผลครับไม่เกี่ยวกับการงอกดูนะครับ จำดีๆนะครับ อันนี้อ่านว่า ไซโตไคนิน ตามนี้เลยครับ เอทิลีน อันนี้เป็นฮอร์โมนที่เป็นแก๊สฮอร์โมนอย่างเดียวที่เป็นแก๊สครับ สถานะแก๊สนะครับ อันอื่นเป็นของเหลว อันอื่นเป็นของเหลว ไอ้นี่เป็นแก๊สอย่างเดียวนะครับ เอทิลีน จะเกี่ยวข้องกับเหล่านี้ เห็นไหมครับ การออกดอกการเจริญของผลแล้วก็ การร่วงของใบ ต่อไปกรดแอบไซซิกอ่านว่า แอบไซซิกนะครับ จะมี2อันแค่นี้ โอเคนะครับ การร่วงของใบและการ พักตัวของเมล็ด กรดแอบไซซิกครั้งก่อนที่อาจารย์สอนมันไปเคลือบช่องที่เมล็ดใช่ไหมครับเพื่อป้องกันการงอกของรากแรกเกิด พอมันโดนน้ำสารชนิดนี้ฮอร์โมนนี้จะถูกละลายออก แล้วก็ช่วยกระตุ้นการงอกได้เช่นกันนะครับ ตัวนี้เข้าใจไหมครับ เรื่องฮอร์โมนพืช ทีนี้เพิ่มเติมครับ ส่วนที่เราต้องรู้บ่อยก็คือ ตัวนี้สร้างที่ไหน ออกซินสร้างที่ ปลายยอด ตัวนี้ครับเขาถามบ่อยครับ สร้างที่ปลายยอด นอกจากที่มันจะกระตุ้นการงอกของการเจริญของเซลล์และการแบ่งตัวของเซลล์แล้ว มันยังหน้าที่ในการ ทำหน้าที่อีกอันหนึ่งนะที่ทำสำคัญยับยั้งการเจริญของตาข้าง ยับยั้ง การเจริญ ของ ตาข้างนะครับ หมายความว่ายังไง เพราะเราเคย เห็นตอนที่เราเด็ดยอดผักยอด กะเพราแล้วกันนะ ยอดพริกอย่างเงี้ย เด็ดยอดปุ๊บ ยอดข้างๆมันก็เจริญขึ้นมาแทนใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่เด็ดยอด ตาข้างก็ไม่งอกออกมาไม่เจริญออกมา นั่นหมายความว่าออกซินนี้มันอยู่ที่ปลายยอดเด็ดมันออกยอดใหม่ด้านข้างก็เจริญได้ เข้าใจไหมครับดังนั้นถ้าเป็นพวกพืชที่เรากินยอดเราเด็ดบ่อยๆดีไหมดีไหมครับดีนะครับ โอเคนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมอีก ไอ้ก่อน ใส่ตัวโอเคอันนี้มีอันนี้เพิ่มเติมครับให้พวกเรา ก็หมดเวลานะครับ ไซโตไคนินนะครับ กับ ออกซิน สองตัวนี้ จะใช้ในกระบวนการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ กระบวนการเพาะเลี้ยง นะครับเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ พวกเราเคยได้ยินไหมครับ เวลาที่พืชอันไหนมัน ขยายพันธุ์ได้ยาก หรือเราต้องการขยายพืชชนิดนั้นให้ได้จำนวนมากๆโดยที่ลักษณะให้มันเหมือนเดิมเช่น ต้น อะไรต้นยูคาลิปตัสบ้านเราอ่ะ เช่นกล้วยไม้ขยายพันธุ์ยากเขาจะเอาเนื้อเยื่ออ่อนๆของต้นแม่มันเนี่ยแม่พันธุ์เนี่ยไปเพาะเลี้ยงในห้องแลบ นะครับให้เกิดเป็นแคลลัสแล้วก็กระตุ้นด้วย ฮอร์โมน นะครับให้มันได้จำนวน ต้นใหม่เยอะๆแต่ลักษณะมัน เหมือนเดิมเข้าใจไหมครับเพิ่มจำนวนโดยที่ลักษณะเหมือนเดิม เหมือนเดิม นะครับการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อภาษาอังกฤษเรียก tissue culture นะครับ กระหาเพิ่มเติมให้เราอยู่ โอเคอันนี้อันไหนติดไฟได้ทีนี้ ฮอร์โมน5ตัวนี้มีอันนึงที่ติดไฟได้คืออะไรครับ เอทิลินติดไฟได้ เขาใช้ในการบ่ม ผลไม้ ติดไฟได้ สมัยก่อนเขาจะเอามาทำตะเกียงแก๊สสมัยก่อนไปถาม พ่อกับแม่ตากับยายดูนะที่บ้านว่าสมัยก่อนเขาจะมีก้อนแก๊สก้อนแก๊สก็คือก้อนเอทิลีนก็จะหยดน้ำใส่แล้วมันก็จะมีก๊าซพุ่งออกมาแล้วเขาก็จุดไฟครับ สมัยก่อน มีอะไรเพิ่มเติมไหมคิดก่อน ก็จะประมาณนี้นะครับเรื่องฮอร์โมนพืช ทันนะครับ โอเคก็ สำหรับวันนี้เนื้อหาเอาไว้เท่านี้นะครับจบเนื้อหาม.5 เทอม1นะครับ